ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีค่ะ น้องๆยืนอยู่ที่ตำบลบูกิตอำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมกับหนึ่งแรงสำคัญ นัดหมายมาร่วมทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ จะเป็นภารกิจอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมพาฐานพรานก็มาปลูกต้นไม้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ของหมู่ 8 บ้านไอสเตียตำบลบูกิตอำเภอเจาะไอร้อง ซึ่งชุมชนตรงนี้มันเป็นชุมชน2วิถีก็คือวิถีของพุทธกับวิถีของมุสลิม ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทั้ง ของชุมชนระหว่าง2ศาสนา ก็เป็นสิ่งนิมิตหมายอันดีว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดความสันติสุขในโอกาสต่อไปครับ
สำนักสงฆ์ราษฎรบำรุงธรรม ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงต่อเหตุการณ์ความไม่สงบสุข และก่อตั้งเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้าน การปลูกป่าครั้งนี้ประชาชนในพื้นที่นัดหมายรวมพลกันมา พร้อมกับพี่ๆทหารที่มาประจำการรักษาความปลอดภัย เพื่อต้องการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และปลูกฝังจิตสำนึกให้กับประชาชน มีใจรักต้นไม้ หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
รู้สึกดีใจมากที่ไทยพุทธและก็ไทยมุสลิมได้ร่วมทำกิจการวันนี้ และก็ เพื่อไทยพุทธกับไทยมุสลิมได้ ปรองดองกันเพื่อความสามัคคีเพื่อให้เกิดความสันติสุขในหมู่บ้านของเรา
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่เพียงแต่ความเหน็ดเหนื่อยที่ได้กลับไปเท่านั้น แต่เราทุกคนยังได้รอยยิ้ม ความรัก ความสามัคคี เด็กหญิงสุทธิดา อินทรกูล ผู้สื่อข่าวอาสา เด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ